เออทำไมแบบก็ลูกเท่ากัน น้ำหนักทำไมมันต่าง
สายในมันเยอะกว่า
เอามันเป็นแบบที่เขารถเก๋งนะ
ครับ สวัสดีครับผม นี่วันนี้เราก็มาติดตามตามติดครับ <coughs> โอ้ย
ไปกันไม่ได้
<coughs> อืม
นะสุดท้าย
โอ้ย เรามาติดตามตามติดครับ เจ้าหัวร็อกกี้ หัวนอกครับ หัวนอก อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ ต่อสายลมแล้วก็ต่อสายไฟ วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ขนาดนี้ ได้ขนาดนี้ก็คือว่าสวยแล้วครับ เออ แจ๋วไหม พอดีไหม อ้าวดูดิ ดูกับกล้อง
อะไรเสร็จอะไร
อืม
ไม่เสร็จอะไรเลยเพราะว่าไม่มีอะไร
วางวางหัวเสร็จแล้วทำตัว จับตัวอะไรเสร็จแล้วเราไม่ต้องกลัวและยกหัวได้เลย ยกหัววางล็อกได้ปกติ แล้วก็ จะต่อสายไฟครับ ต่อสายไฟ สายสตาร์ท ช่างเก่งรับจบหรือเปล่า เรามาคอยดูกันครับ เก้าอี้พิเศษ
โคตรหนักแล้วก็อี นั่งนี่ไม่มีหงายหลัง
<laughs> ไม่มีหงาย
สายสีส้ม
โอ้ ที่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ กี้ยังเห็นอยู่เลย
อะไร
กระบะป่ะสายสีส้มสายพ่วงสายคอมอ่ะ
อะไร นี่
เออเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
สายส้มๆ
<laughs>
นี่ก็ไปขโมยมาจากรถพี่ชายนะฮะ
ใช่ไหม แล้วทำไมจะสตาร์ทติดอ่ะเมื่อเช้า ไอ้เมื่อเช้าได้เมื่อเมื่อเที่ยงไง
ไอ้สลับกันไงผมก็เอาไอ้สายขาดขาดไปให้พี่
อืม ใช่ไหม
อืมแล้วก็เอาสายใหม่ๆ
อ๋อ สมพอแต่ขั้วมันหักอะไรงั้น เอาไปเปลี่ยนคืนเลย
ปวดปวดปวดร้าว
เอ้ย
โหดร้ายจริงๆ
อึ๊บ นี่เป็นการต่อสายไฟครับ
ขายท้ายไปเนี่ยพันหนึ่ง
ไหน ไหนอะ อะไรพันหนึ่ง
ไงเนี่ยพันหนึ่งเขาก่อน นั่นแหละ มันมีประโยชน์ตั้งหลายพันแล้วเนี่ย
<laughs> ตอน ตอนตอนนี้นะ
เหลือพันหนึ่งแล้ว
ตอนนี้นะผม ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวแล้ว
ถ้าหำว่ะ
<laughs> มีแต่หาม
ติดลิขสิทธิ์ด้วยหำ คำว่าหำ คืออย่างวะ
งานสายไฟนี่งานไม่หนักนะแต่ต้องใช้สมอง คือต้องคนที่เรียนมาทางนี้โดยเฉพาะ
โอ้ไม่ต้องเรียนก็ทำได้
<laughs> อันนี้ช่างเก่งบอกว่าผมก็ทำได้นี่
ไม่ต้องเรียนก็ทำได้
ก็ ไม่ต้องเรียนก็ทำได้ช่างเก่งว่างั้น ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย เป็นทั้งช่างเครื่อง
ทีนึกว่าจะไปคล้องฝั่ง
เป็นทั้ง เป็นทั้งช่างไฟ
มันก็ไม่ทำมาให้
และและ
กันนับเบอร์
มีเบอร์สี่ก็มีเบอร์
เอาเอาไอ้นี้ไอ้นี้เขาต่อไปนู่นเนี่ยเป็นสายลมแบบนี้หรอ เนี่ยเหลืองแดงเขียวนี่นะ
สายดำอ่ะ
หรืออันนี้หรือสายอะไรนี่
สายลมดำอ่ะยิงลูกยิงแม่น่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่เข้าสามทางอ่ะ ยิงลูกแล้วก็มายิงแม่ไง
เออ นู่ตีดแล้ว นู่ตีดแล้ว จี พี เอส ทำงานแล้ว
นี่ก็ขยันร้องยังเลย
ตีดตีด ตีดตีด
ถ้าสามารถปัดตีตีสปักต
ตีีตายเนาะ
เอา
เอ้ย
ครับ
ขาดแล้ว
อำเป็นปี
ขาดแล้ว
อะไร
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเท่านั้นเอง <laughs>
ไม่มีหลอดยี่สิบสี่อ่ะ
เอาไปหาหลอด หลอดยี่สิบสี่นะ
หลอดยี่สิบสี่ หล่อหลอดไฟหน้าแล้วมั้งยี่สิบสี่ นั่นก็ได้โคมอ่ะ โคมสปอตไลท์ไอ้ที่เป็นหลอดธรรมดาเราอ่ะหลอดอะไรเอสสามเลย
ผมเหมือนผมเห็นอยู่ไหนเนี่ย มาเยี่ยมเลยเงาแวบมีหลอดไฟ
ไหนเอาหลอดมันมา
ว่าว่าจะจะเอามันออกมา
ไหนอ่ะ
ขั้วมันก็มีขั้วของสราวุธขั้วสามสายขั้วใหม่ด้วย ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ ของดินด่วน
คัตเตอร์ก็ไม่มี ขั้วแบตบานเลย
อันนี้น่าจะเป็นยี่สิบสี่
เอาอันนี้เลยนะ ยี่สิบสี่แหละ
เอาไส้มัน
ใช่
ก็ได้
<laughs> งานนี้แหละมีที่จับด้วย อย่าบอกนะแป๊บเดียวหาย
<laughs> ไอ้นู่นสิบสองมั้ง แป๊บเดียวหาย แต่ว่าเปิดสวิตช์ไป
ยังไม่ได้เปิด
อันนี้อันนี้อันนี้ไฟเข้าปุ๊บก็ติดติดเลย
เฮ้ยมีคัตเตอร์อยู่ไหนวะ
คัตเตอร์
เตียง
ไม่จานชายรู้
ก็เห็นอยู่กับเตียงนั่นแหละ อืม
โอ้โหไม่เห็นเลย ดูนี่จะกินด้วย
แล้วก็วาง ไฟก็ทำ เดี๋ยวลมก็เดิน แต่เผอิญของไม่มี
ของไม่มีสักอย่าง
มัวแต่ไปโฟกัสชัยนาทนี่แหละ
<laughs> ชอบน้องไม้เนาะ
น้องไม้น้องมอย
ชอบน้องไม้ มอยในเมียเขาไม่ใช่นี่
มอยก็เมียเขา
เมียแล้วก็มีพี่พี่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรพี่ ของอะไร
รู้หรอก
มอยอ่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่คนติดตามนะเขาจะรู้
อืม
ของแท้
จัด มันได้อย่างนี้สิวะ
อืม
ตายเถอะ
เอางานนี้ครับ
เนี่ยถ้าเกิด
ช่างเก่งรับจบครับ
ถ้าเกิดยังไม่ได้พี่เก่งเพราะว่าผมจะไปแกะ แอล อี ดี อยู่บนหัวเก่ง
ได้ครับ